สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ นี่คือรายการ Economic Update เราจะพบกันเป็นประจำทุก 3 เดือนทาง Facebook และ YouTube ศูนย์ข้อมูลธุรกิจไทยในไต้หวันกับผมเบสณัฐนัยครับ
และทรายวรวิภาค่ะ
สำหรับภาพรวมเศรษฐกิจไต้หวันในไตรมาสแรกของปี 2566 นะครับยังคงไม่ฟื้นตัวเท่าที่ควร โดยสำนักสถิติของไต้หวันได้ปรับลด GDP ในปีนี้ลงเหลือ 2.12% จากเดิมที่เคยตั้งไว้ 2.75% ซึ่งเป็นการขยายตัวต่ำที่สุดในรอบ 8 ปีเลยทีเดียวครับทั้งนี้นะครับก็สืบเนื่องมาจากการดำเนินนโยบายทางการเงินที่เข้มงวดเพื่อรับมือกับภาวะเงินเฟ้อในประเทศต่างๆ รวมถึงความขัดแย้งระหว่างรัสเซียและยูเครน ซึ่งส่งผลให้อุปสงค์โลกชะลอตัวลง และกระทบต่อการส่งออกไต้หวันโดยตรง โดยตัวเลขการส่งออกลดลงถึง 19.2% เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้า อย่างไรก็ตามครับปัจจัยสำคัญที่จะเข้ามาช่วยพลิกฟื้นเศรษฐกิจไต้หวันก็คือการบริโภคภาคเอกชน โดยการผ่อนคลายมาตรการโควิด -19 ก็ส่งผลให้การบริโภคกลับสู่ภาวะปกติ รวมไปถึงตลาดการจ้างงานที่ปรับตัวดีขึ้น และบรรยากาศการท่องเที่ยวที่ค่อยๆฟื้นตัวขึ้น หลังจากไต้หวันเปิดพรมแดนอีกครั้งนั่นเองครับ
สำหรับรายได้ประชาชาติต่อหัวของไต้หวันในปีที่ผ่านมาคือปี 2565 ก็ถือว่าน่าสนใจมากทีเดียวค่ะ เนื่องจากรายได้ประชาชาติต่อหัวของไต้หวันสามารถขึ้นนำเกาหลีใต้ได้เป็นครั้งแรกในรอบ 20 ปี อยู่ที่ 33,565 ดอลลาร์สหรัฐ มากกว่าเกาหลีใต้ 904 ดอลลาร์สหรัฐ ทั้งนี้เป็นผลมาจากปัจจัย 2 ประการด้วยกันค่ะ ประการแรกก็คือค่าเงินวอนที่อ่อนค่ามากกว่าเงินดอลลาร์ไต้หวันเมื่อเทียบกับเงินดอลลาร์สหรัฐ และประการที่ 2 เป็นผลจากในช่วงการระบาดของโควิด -19 การส่งออกของไต้หวันโดยเฉพาะอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์เติบโตดีกว่า โดยไต้หวันครองตลาดชิปที่ใช้เทคโนโลยีขั้นสูง ขณะที่ชิปของเกาหลีใต้เน้นออกแบบเพื่อสินค้า Consumer Electronics ซึ่งมีอุปสงค์ลดลงและเผชิญกับการแข่งขันที่สูงขึ้นจากจีนค่ะ
ท่ามกลางภาวะเงินเฟ้อที่เกิดขึ้นทั่วโลกนะครับไต้หวันเองก็ยังคงเผชิญกับแรงกดดันจากเงินเฟ้ออย่างต่อเนื่อง โดยธนาคารกลางไต้หวันนะครับได้ปรับเพิ่มตัวเลขคาดการณ์ดัชนีผู้บริโภคในปีนี้ขึ้นไปอยู่ที่ 2.09% โดยมีปัจจัยหลักนะครับมาจากราคาอาหารที่ปรับตัวสูงขึ้นจากการแพร่ระบาดของโรคไข้หวัดนกทั่วโลก การปรับขึ้นอัตราค่าไฟฟ้าตั้งแต่วันที่ 1 เมษายน 2566 นะครับรวมไปถึงค่าใช้จ่ายในด้านการบันเทิงและการบริการที่พุ่งสูงขึ้นตามความต้องการที่เพิ่มขึ้นในยุคหลังโควิด -19 ขณะเดียวกันนะครับธนาคารกลางไต้หวันก็ได้ปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยอีก 12.5 basis point เป็น 1.875% เพื่อรับมือกับสถานการณ์เงินเฟ้อครับ
สำหรับการลงทุนภาคเอกชนในปีนี้คาดว่าจะหดตัว 1.13% เนื่องจากความผันผวนของเศรษฐกิจโลก ส่งผลให้ผู้ประกอบการไต้หวันต้องระมัดระวังในการขยายการลงทุน อย่างไรก็ตาม ปัจจัยสำคัญที่จะช่วยหนุนการลงทุนของไต้หวันยังคงเป็นการลงทุนด้านอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์และพลังงานลมนอกชายฝั่ง รวมไปถึงการลงทุนจากบริษัทไต้หวันในต่างประเทศที่ย้ายกลับมายังไต้หวัน และการขยายเที่ยวบินของสายการบินเพื่อรองรับการท่องเที่ยวระหว่างประเทศที่ขยายตัวขึ้นค่ะ
จากการที่ไต้หวันต้องการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันด้านเทคโนโลยีโดยเฉพาะอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์ซึ่งไต้หวันเนี่ยเป็นผู้นำอยู่ เมื่อต้นปีที่ผ่านมานะครับสภานิติบัญญัติไต้หวันได้ผ่านร่างแก้ไขกฎหมายนวัตกรรมอุตสาหกรรม ซึ่งถือได้ว่าเป็น Chip Act เวอร์ชันไต้หวัน โดยบริษัทที่คิดค้นเทคโนโลยีไต้หวันและมีบทบาทสำคัญในห่วงโซ่อุปทานระหว่างประเทศจะได้รับการลดหย่อนภาษีเท่ากับ 25% ของค่าใช้จ่าย ด้านการวิจัยและพัฒนาและ 5% ของค่าใช้จ่ายในการซื้ออุปกรณ์ใหม่สำหรับกระบวนการขั้นสูง ซึ่งจะมีผลไปจนถึงปลายปี 2572 นะครับ แม้ว่าไม่ได้มีการจำกัดประเภทอุตสาหกรรม แต่หลายฝ่ายก็มองว่านโยบายดังกล่าวนะครับเป็นการให้ incentive แก่บริษัทเซมิคอนดักเตอร์ 5G และยานยนต์ไฟฟ้า ซึ่งเป็นอุตสาหกรรมหลักของไต้หวันนั่นเองครับ
ท่ามกลางสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด-19 ในไต้หวันที่คลี่คลายลง รัฐบาลมีแผนนำเงินภาษีที่จัดเก็บได้เกินเป้าหมายในปีที่แล้วราว 3.8 แสนล้านดอลลาร์ไต้หวัน มาใช้กระตุ้นเศรษฐกิจภายหลังการระบาด โดยมาตรการที่ได้รับเสียงตอบรับเป็นอย่างดีได้แก่ การแจกเงินสดให้แก่ประชาชนคนละ 6,000 ดอลลาร์ไต้หวัน รวมถึงการจัดแคมเปญ Taiwan the Lucky Land ซึ่งจะมีการสุ่มแจกคูปองมูลค่า 5,000 ดอลลาร์ไต้หวัน จำนวน 500,000 ใบ แก่นักท่องเที่ยวต่างชาติที่เดินทางไปท่องเที่ยวไต้หวันด้วยตนเอง กิจกรรมนี้นะคะจะเริ่มตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาคม 2566 ไปจนถึงวันที่ 30 มิถุนายน 2568 เลยค่ะ โดยหวังว่าจะช่วยดึงดูดนักท่องเที่ยวต่างชาติให้ได้ตามเป้าหมาย 6 ล้านคนในปีนี้ รัฐบาลคาดว่ามาตรการแจกเงินสดและโครงการที่เสนอโดยหน่วยงานต่างๆ จะช่วยกระตุ้นการใช้จ่ายภายใน และมีส่วนช่วยในการเติบโตทางเศรษฐกิจของไต้หวันในปีนี้อย่างน้อย 0.45 จุดค่ะ
โดยสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจนะครับก็สามารถไปลงทะเบียนได้ที่ไหนครับผม
ลงทะเบียนได้ทางเว็บไซต์ 5000.taiwan.net.tw ค่ะ
ในด้านความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจไทยไต้หวันไตรมาสแรกของปี 256 นะครับการค้าระหว่างไทยและไต้หวันมีมูลค่ารวม 3.07 พันล้านดอลลาร์สหรัฐโดยไทยถือเป็นคู่ค้าลำดับที่ 12 ของไต้หวันในด้านการลงทุนนะครับไต้หวันลงทุนในไทยคิดเป็นมูลค่า 32.2 ล้านดอลลาร์สหรัฐโดยส่วนใหญ่เป็นการลงทุนด้านการผลิตอุปกรณ์ไฟฟ้าขณะที่การลงทุนจากไทยมายังไต้หวันมูลค่าการลงทุนอยู่ที่ 51.7 ล้านดอลลาร์สหรัฐโดยเป็นการลงทุนด้านบริการทางวิชาชีพวิทยาศาสตร์และทางเทคนิคสำหรับการท่องเที่ยวระหว่างไทยและไต้หวันนะครับขยายตัวขึ้นอย่างเห็นได้ชัดโดยมีนักท่องเที่ยวไต้หวันเดินทางไปไทยราว 150,000 คนเพิ่มขึ้นจากช่วงเวลาเดียวกันของปีก่อนหน้าเป็นจำนวนกว่า 42 เท่า ในขณะที่มีนักท่องเที่ยวจากไทยมาไต้หวันอยู่ที่ราว 84,000 คน เพิ่มขึ้นจากช่วงเวลาเดียวกันของปีก่อนหน้ากว่า 20 เท่า โดยไทยนะครับถือเป็นจุดหมายปลายทางอันดับต้นๆที่นักท่องเที่ยวไต้หวันนิยมเดินทางไปเที่ยวมากที่สุด รองจากญี่ปุ่น จีน และก็เกาหลีใต้ครับ
และนี่ก็เป็นภาพรวมเศรษฐกิจของไต้หวันในไตรมาสแรกที่ผ่านมานะคะ สำหรับเศรษฐกิจไต้หวันในไตรมาสที่ 2 ของปีนี้จะเป็นอย่างไร สามารถติดตามได้ในโอกาสหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ